เจ็บไข่อ่ะ
ก็ต้องทน
ปวดไข่ปวดไข่ปวดไข่ เฮ้ย ความอดทนไม่มีเลยเหรอลูก ไม่ได้นะ
สลิงรัดไข่มาก แล้วเจ็บไข่ไข่จะแตก
อีปานิต้าบอกปวดไข่
หวัดดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Moodeng Fruit นะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนทำหมัด Qin Shi ฮ่องเต้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงนะฮะสำหรับใครที่มาแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ไม่เกินแน่นอนนะฮะก่อนจะรับชมนะขอแนะนำร้านนี้เลย Salad Bux ร้านรับเติม Robux ราคาถูกมีบริการกดเกมพาสลีท5บริการเยอะแยะเต็มหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็ขอบคุณรหัสจากน้อง AG โต๊กนะหรือว่าน้องปิตินะครับที่ให้ยืมรีวิวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมัด Qin Shi ฮ่องเต้เนี่ยทำยังไงนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่อย่างแรกกันดีกว่าก็คือนี่ฮะให้เราเนี่ยมาที่เกาะแรกครับ แล้วก็มาด้านหลังเกาะแรกนะครับนะ อย่างแรกให้เราเนี่ยหาผ้าปิดตานะฮะก็ให้เราไปที่เกาะหลังเกาะแรกนะครับตรงนี้นะฮะ และเราก็จะเจอเสาสูงๆนะคุณผู้ชมแต่ว่าเราไม่ต้องไปนะเรามาที่ข้างหน้าเกาะเสาสูงๆนะครับนี่ตรงนี้เลยนะฮะ ก็จะมี monster โกโจนะครับก็ให้เราจัดการพวกโกโจนะผู้ชมเพื่อหาผ้าปิดตานะฮะผ้าปิดตาโอกาสตกอยู่ที่ 10% นี่นะฮะ หาผ้าปิดตาจากการตีโกโจนะครับอย่างแรกก็ได้มาแล้วนะฮะอย่างต่อไป Orb Mastery นะครับ Orb Mastery ก็ไปที่เกาะบอสนะผู้ชมนี่ฮะ เกาะบอส Island จะมีข้อความใหญ่ๆนะครับแล้วก็มาที่นี่นะครับผม แล้วก็พอเรามาถึงแล้วใช่ไหมนะครับ Orb Mastery นะครับจะอยู่ตรงนี้นี่ ให้เรามาหา Orb Mastery นะครับ นี่ฮะจะอยู่ข้างเกาะบอสเลยนะครับจะมีแบบว่าโอกาสตกอยู่ที่ 3% นะครับพอเราได้ Orb Mastery แล้วต่อไปครับผู้ชมก็ให้เราไปหา Golden Egg Golden Egg นะครับก็คือสมมติว่านี่คือเกาะเล็กใช่ไหมนะครับ ให้เราไปเกาะตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลย จะเป็นเกาะโอคารุนนะครับ มันจะมีอุโมงค์นะครับนี่จะอยู่ใกล้เกาะไอที่ไปหาพระปิตาโกโจเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาในนี้ มันจะมีโอคารุนนับให้เราหา Golden Egg นะครับโอกาส drop 5% นี่ โอคารุนจะเกิดประมาณ5นาทีนะครับไม่ก็6นาทีแต่ตอนนี้มันไม่เกิดเลยนะครับ ก็ให้เราหาไปจนกว่าจะได้นะครับนะแล้วก็พอเราได้ Golden Egg นะครับก็ต่อไปก็คือชิ้นนี้ มันก็คือ Orb Human นะครับ Orb Human Orb Human นะครับก็ให้เราเนี่ยมาที่เกาะหิมะ นี่ไปที่เกาะทหารเรือนะครับ แล้วก็ข้างหลังเกาะทหารเรือก็จะเจอเกาะหิมะหรือว่าน้ำแข็งนะครับ ให้เราตี monster ที่นี่นะครับนี่ฮะ Orb Human โอกาส 1% ได้จากการตี monster ที่นี่ หลังจากที่เราได้แล้วนะครับก็ให้เราไปเกาะเจ้าทะเลนะครับอย่างสุดท้ายแล้ว นี่ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้คือเกาะอีเวนต์ใช่ไหมนะครับผม แล้วก็มาที่ข้างหลังเกาะอีเวนต์เนี่ยมันก็จะเป็นเกาะเจ้าทะเลแบบนี้นะฮะ เจ้าทะเลนะมันจะสุ่มเกิด 10-20 นาทีนะครับแล้วก็รอมันเกิดเลยครับนะ พอมันเกิดแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ตีมันจนกว่าจะ drop เลยครับมันจะ drop เป็น ดวงตาของจิงซีฮ่องเต้นะครับโอกาส drop เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับได้จากการตีเจ้าทะเลนะครับนะ เกิดประมาณ 10-20 นาทีนะครับมันจะสุ่มเกิดเลยนะครับ พอแล้วได้ทุกชิ้นนะคุณผู้ชมที่ผมบอกไปนะคุณผู้ชมแล้วก็ไป craft เกาะเพชรได้เลยนะฮะ อันนี้คือเกาะเล็กใช่ไหมนะครับผมแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็ไปเกาะเพชรนะครับ นี่เกาะเพชรจะอยู่ข้างเกาะเล็กเลยครับจิงซีฮ่องเต้สามารถ craft ได้ที่ตรงนี้นี่ แล้วเราก็ craft ได้เลยครับใช้ พระปิดตาดวงตาจิงซีฮ่องเต้แล้วก็ Orb Mastery of Human นะครับแล้วก็ตามด้วย Golden Egg แล้วก็ตามด้วย900 ล้านแล้วก็ตามด้วย1 ล้านเพชรแล้วก็ซื้อได้เลยครับผมนี่ฮะเพียงแค่นี้เราก็ได้หมัดจิงซีฮ่องเต้มาแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า skill มันจะเท่ขนาดไหนนะนี่ มันก็จะเป็นหมัดระดับ G นะ ซึ่งกากกว่าริมูรุนะครับผมอ่ะมาดูกันเลยครับผมก็ไม่เคยเห็น skill หรอกว่า skill ของมันเนี่ยจะเป็นยังไงฮะมาดูกันที่การต่อยกันดีกว่าครับนี่คือการต่อยนะครับ เป็นการเหวี่ยงหมัดนะครับแล้วก็ต่อยเป็นทางตรงนะครับนี่ต่อยหมัดตรงเข้าไปนี่ เหวี่ยงตรงนะครับเหวี่ยงตรงนะครับ skill แรกเลย เป็นการเตะนะครับ เป็นการเตะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ skill 2เป็นการกระหน่ำหมัดรัวครับ skill ที่3ครับ เป็นการกระทืบเท้านะครับแล้วก็มีเหมือนมีฟองอ่ะ skill 4เป็นการใช้หมัดตรงนะนะฮะโอ้วันฮาโลวีนโอเคก็นี่คือ skill แรกนะครับ เป็นการเตะนี่ skill ที่2ส่วน skill ที่3นะคุณผู้ชม นี่ฮะ skill 4มาดูกัน นี่ skill 4นี่ฮะ ซึ่ง damage แรงขนาดไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบ damage นะคุณผู้ชม อ่ะ ต่อยธรรมดาครับปึ๊บ damage อยู่ที่2,000 2,800,000นะครับนี่2,800,000 skill 1โหเท่าไหร่วะเนี่ย ตัวเลขเงินมันบังนะครับ เท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจ โอเค300 ล้านเหรอโอ้300 ล้านนะผู้ชมแล้วก็ท่าที่2ท่าที่2ก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับไอตรงเงินมันปิดได้ป่าวะ มันน่าจะปิดได้นะแต่มันปิดไม่ได้ใช่ไหม น่าจะ 3,000 ล้านนะ300 ล้านนะ300 ล้าน skill 3 675 ล้าน skill 4โอ้ท่านี้เป็นท่าที่แรงสุดนะครับ1,050 ล้านนะผมอ่ะผมจะลองทดสอบนะครับว่าตะลุง KFC จะสู้เราได้หรือเปล่า ตะลุง KFC นะครับ นี่ฮะ มันจะมีท่าเคาน์เตอร์ป่าวะไม่เห็นมีท่าเคาน์เตอร์เลยนะ นี่ โอ้โห ทีเดียวกูตุยเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการใส่ชุดเกราะก่อนดีกว่านะ รู้สึกว่าเลือดน้อยน้อย เอาชุดเกราะนี้แล้วกันเนาะ นี่ ขวานเอสคาโนนะครับ ชุดที่ถึกที่สุดในเกม ใส่เรียบร้อยละ เฮ้ยยะ ยะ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 หุย damage แรงจัด หัวนี้แรงจริงนะผู้ชมนะครับ สามารถต่อยผู้พัน KFC แตกเลย นี่ เตะเข้าไปครับโอ้โห นะ เจ้าทะเลเกิดหรือเปล่าทดสอบหน่อย แม่เจ้าทะเลก็เกิดไปแล้วครับลองดูสิฮึบอ้าวกูตาย เอาใหม่นะครับนะเจ้าทะเลเนี่ยมันตีแรงเกินไปนะผมเลือดน้อยไง แหมก็มืดเหลือเกินนะฮะบรรยากาศแบบโอ้โหน่ากลัวจัด แหม เอาละครับมาสู้กับเจ้าทะเลครับหมัด Qin Shi ฮ่องเต้ โอ้โหแต่เจ้าทะเลมันโกงไปเป้า เย็ดเข้แทบจะเข้าหาไม่ได้เลยนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ set spawn ไว้เกาะเจ้าทะเลดีกว่านะ อ่ะผมก็จำไม่ได้ว่าที่ set spawn นี่มันอยู่ตรงไหนวะ มันน่าจะอยู่แถวๆเนี้ย ไหนๆที่ set spawn นี่ไงเจอละ เซตเลย เอาละครับมาลองทดสอบ damage กันเลยครับว่ามันแรงหรือเปล่าครับ ถ้าต่อยธรรมดา โอ้โห เจ้าทะเลเกือบแตก skill 4ไม่แตกครับ skill 4โจมตีไม่โดน skill 4เอ้ย skill 4โจมตีไม่โดนนะครับ มันเหมือนมันยิงไม่ค่อยแม่นนะ skill 4อ่ะนะครับเดี๋ยวลองยิง ตรงนี้สิ บุ้มโอ้ยนี่ฮะระยะไกลได้ครับ เป็นการโจมตีระยะไกลนะครับแหมไกลขนาดไหนจะดูกันนะครับ อ่ะ จังหวะนี้ใช้ท่าแรก ไม่โดนนะครับ ระยะประมาณนี้ท่าแรก ต่อไปครับ skill 2ถึง skill 2ถึง skill 3ไม่ถึง skill 4 skill 4 skill 4ไม่ถึงนี่ต้องระยะประมาณนี้นะใช้หมัด Qin Shi ฮ่องเต้ นี่ แรงนะเนี่ยจากการเจ้าทะเลได้นะครับผม แรงเลยเอ๊ะทำไม dungeon นี่ช่วงนี้เจอบ่อยจัง เอาละครับก็คงไม่มีบอสตัวไหนที่โหดเท่าหมัด Qin Shi อะไรนะ เอาละฮะก็โหดในระดับโทจิเลยนะเดี๋ยวผมลองโทจิกับอาจิงซีดู อาวุธชิ้นใหม่ทั้งคู่ นี่ การฟันรู้สึกว่าโทจิจะเบากว่าเฮ้ย โทจิแรงกว่านะครับ เอาง่ายๆครับคือโทจิเก่งกว่านะครับนะจิงซีฮ่องเต้ถือว่าเบากว่าโทจิเยอะเลย เพราะว่าโทจิมันเป็นโทจิ V2 นี่ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเนาะสำหรับหมัด Qin Shi ฮ่องเต้ก็ลองทำดูครับถามว่าทำง่ายไหมก็ทำง่ายอยู่นะเพราะว่ามันก็แค่ตีเจ้าทะเลแล้วก็ไปหาของต่างๆโอ้โหง่ายนะครับทำง่ายมากอ่ะแต่ว่าใครที่เป็นมือใหม่ก็ต้อง damage แรงหน่อยการที่จะตีบอสพวกนี้ได้นะครับเอาละครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า